สำบายดีพี่น้องอ้าวบาทนี้
นี่ ว่าอยู่เสียง
กินข้าวเด้อบาทนี้
เรียกเท่านี้แหละ <laughs> เรียกเท่านี้แหละ
เหลือเท่านี้เหลือสองเท่าเท่านี้แหละ
อืม สิงหาจะพาไปเที่ยวนครพนมนักก็เลยมีเที่ยงก็สิมาเด้อรถตู้มาเด้อทั้งนั้น
นี่เจียงหลานสิพาเอารถตู้มาพะนะคุณยายกินข้าวเจ้าวันนี้
ร้านเที่ยวรถตู้มาเด้
สวัสดีจ้า
เราเป็น
อืม
เลยฮะจ้ากินข้าว
ไทย พี่กับน้อง อันนี้ใหญ่ อันนั้นน้อง
อ๋อพี่น้อง
พี่สาว
พี่น้องแบ่งแก้วไปลูก
ของแม่ติง แม่แม่ติงพี่น้อง เอาตักแก้วให้ยายถ้วยมาเอาถ้วยมาแม่น้องนุ่น
นี่อยู่หรอก
ว่ามันคนละแก้วป่าไปแต่กินมาละยาย
อืม
มันนั่น
มันมัน
บ่ได้ตากแดดมัน
มันเข้มอร่อยๆดีอยู่
เป็นกินบ่ซั่นดอกแม่เอาไปทางยาย
ฮะ หวานนี่สดสดหวานนี่ซื้อมา
เออ บ่ได้ตากแดด
อืมบ่ได้ตากแดดเนื้อแดดว่าซั่น
นี่ยาย
นี่ใส่เมีย
นี่ยายเอาผักนี่เด้อผักลวกยายบ่มีแขว
ปีนี้พยนต์มักบัด
มีต้องผักลวกไม่ต้องผักสดพี่น้อง
อืมมื้อนี้
ขาด
ผักยังไง
ลืมเอาบักพริกมา
เพิ่นบ่ไปขึ้นโคกตัว
เอ้า เอาบ่
ไปขึ้นโคกก็ได้ไงเค้กนี่แหละ
แต่ว่ายานเสียท้อง จะลองเป็นคนไทยดูนะวันเนี้ย ไปคือเมื่อวานนี้ไปสุพรรณมา
ไปสุพรรณ
อืม
อันนี้น้องชมพู่สวัสดีค่ะ อันนี้น้ององุ่นสวัสดีค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไปขอบคุณพ่อครูเอาอันนี้มาให้วันเนี่ย คุณครูเอาอันนั่นก็ขิงดอง
ชิงดอง
ประยุทธ์จะมากินแบบนี้
พอดีเข้าบ้าน
อืมแต่ว่าทั้งคุณแม่ทั้งเปิด
องุ่นมันคืออีเขานอกหน้าเด้หน้าอันทาแป้ง อันทาแป้งแล้วมันอยากอายว่าเด้อติงทาแป้งมันว่า
<laughs>
เพิ่นทาแป้งเอาหน้ามาอ้างแม่บัดนี้กับอีมินนี่นี่มักกระเจี๊ยบชมพู่กินดิบทางนั้น
จะได้กินข้าวเจ้า เป็นข้าวแรงก็ดีเลยเนาะ
อ้ายมันก็บ่อืดเนาะหมอบอกให้กินข้าวเจ้าเดะล่ะ
ท้องอืด อืมแซ่บเลยเฮ้ย
อิหยังแซ่บ
ขิงดอง
จักจักเป็นหยังสิอีเฮ้ยไว
อืมบ่ว่างดอกบ่ว่าง
บ่ว่างสิเจรจานำสูสูบ่ต้องมาเอิ้น
อืม
บ่ต้องมาเอิ้นเลย เขาบ่สนใจแล้ว เขาอิ่มแล้วพุ่นเขาบ่สนใจพุ่นเห็นบ่
อือฮึ
พากันได้กินข้าวผู้ละถ้วยละถ้วย อิ่มนอนไผนอนมันเลยว่ะแต่อีดิกอิ่มบ่เป็น
หมาน้อยสี่ตัวห้าตัวใจไม่จากจากเลย
แต่เก่าอีบอกฟูกกับอีดิกคือแล่น
บ่ บ่แม่นตัวนั้น
บ่แต่เก่าเห็นเขาเฮามันคือพากันแล่นคือพากันอิ่มบ่
คันแม่นบักเมื่อกี้น่ะเหม็นอย่างเดียว
แซ่บบ่เฒ่าข้าวเจ้าอร่อยไหมข้าวเจ้า
หวานลงปันกล้วย
อันนี้ก็ขอบคุณ
อันกระเจี๊ยบ
คุณพ่ออยู่ทางร้อยเอ็ด
ทั้งเกษตรทั้งจะทั้งปทุมรัฐ
มันก็เลยเจียม อืม
นั่นละเปี้ยดีกัดกินเลย
เจ้าหอมหอมผักหลายแห้งมือนี่นะจักสิกินอีหยังมัน
บ่เคยกินจักเที่ยหรอก
กินหยังไง
มันแก่บ่ล่ะหน่วยนั้น แก่บ่ล่ะยาย
อื้อแขวบ่มีต้อง
ไม่หยัง
หากระเจี๊ยบ
หยิก
อืม
ต้องหยิก
เอานี่หน่วยนี่เป็นตาเปี้ยดี
มันยัง
บ่นี่ นี่มันเป็นตาเปี้ยอ่อน
มันอ่อน
เป็นตาอ่อนน้อยมีไงก็ว่าเจ้าว่ามันเป็นยาจ้ะเป็นยาอันกระเพาะ มันเหนียวแล้วมันเคลือบกระเพาะเฮาแหมเพิ่นว่าว่า
นี่เขาเขาสวยบวกแรง
กินแม่นองุ่นกินหมดเด้อข้าวอยู่ในจาน กินแล้วมันสิได้ใหญ่ๆกินหลายๆได้ใหญ่ไวๆคุณยายสองยาย <laughs> กินมันเป็นตาแซ่บเนี่ยเว้ย
พากันกินคักอยู่เดะเนาะยายทงว่าสิบ่กินข้าวแลง
ลูกเต้า ลูกเต้าบ่ได้อยู่กินข้าวนำจักเทื่อพี่น้องเอ๋ย
อีอยู่แต่น้ำลานป่องแลงป่องแลงนี่ล่ะ
จักอยู่จั่งใดพากันอยู่จั่งใดกินจั่งใดแต่ละมื้อหึอยู่จั่งใดกินจั่งใดแต่ละมื้อ
มันละบ่อึดผักอึดหญ้าเด้ยายทงอยากอันใดก็หามาเฮ็ดกิน
นี่เองก็ มาบ้านก็มีหยังก็กิน
อืมกินแล้วก็นอน
อืม
นอนก็ไคตั่วแต่ว่าขายหยังแหน่
หือ
ขายหยัง
นั่นแหละ
อ๋อ ขาย
ใครยิ่งมันมานอนตรงนี้
อืมนั่นน่ะ
น้องหมุนมันนั่นเป็นหมู่ใหญ่บ่ไหนแต่ละมื้อ
มา
เออ มาคุมื้อ แม่ว่า แม่เพิ่นว่ามานอนนำยายปลอดภัยที่สุด
อืม
ผู้แม่ว่า อย่าไปนอนหั้น
คือบ่พากันเข้าไปเปิดแอร์นอน
รวยบ่เอา
สามเท่า
เออ
อืม
เอ้า
ฮะ
เขียวใส่สิหลุดว่ามันเขียวยายเด้ว่าเขียวสิหลุด
อืม
เออโอ้ยเราบ่ได้เก็บยอดผักเกษตรมากิน
เพชรกำลังงาม
น้องหมุนกับชมพู่นั่น
ผู้ไปโคกผู้เดียวก็ไปเรื่อยๆบ่มีคนจักเม็ด
เอาคือเห็นเขาโพสต์ลงไปเก็บดอกกระจงกระเจียวอยู่
อืม
อืมก็เกี่ยวไปสมมื้อวานได้มาสุกมื้อเช้านี่ไปส่งมื้อใดเขาก็สิได้อยู่
เขาบ่ดีคือเขา
แม่ผู้บ่ได้มาแว่แว่วงอยู่นี่แม่ฟิวนี่คือสิอิ่มอีหลีเนาะ
อืม
ถ้วยบักใหญ่หนึ่งเนาะมันได้บักบัว ใส่ถุงยางไว้ในตู้เย็นเลยยายซี้นไก่น่ะสีกไว้แล้วแบ่งให้มันเหมือนเช้า
มันไข้ไปเลยยายว่าหมากัดมัน
บ่ได้มาดอก ห้อยลูกปืน
หือ
อ้าว
ลูกปืนเลยรถ
เอายา
มันก็คือบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังคือสิยิงมัน
ฮีโร่ไป ใส่
อืม
มันก็แล่นลงไปนำทางไปหาหมา
เขาว่ามันเห่าฮีพะนะ
บักอัน
โอ้ก็เฮ็ดบาปมันโพด
แลพู้นล่ะ
บักบัวคือจั่งขี้ซั่วกะดอ
ไคเปียงมันฟื้นคืนมา
ใครตัวบ่แม่นมันบ่แม่นดอกใครตัวนั้นมันบ่เห่าอยู่เถียงนาเห่า
อืม บ่มันก็สิลงไปอยู่ล่ะ
ยามคืน
ลงไปมันก็บ่เห่า
อืม
ลงไปนั่น
ก็เดินเห่าอยู่เถียงนาก็ขวางมาหาลักหยังอยู่เถียงนาบ่บุแหล้วเนาะพี่น้อง
อืม อืม
คนมาอยู่นำบัดนี้เนาะ
คนบ่อยู่ก็มาหาลักหยังก็สิพายปืนมาก็จะบ่ยิงมัน
ยิง
บักอันนี้มันมัน้โหด
เอ ย อีหลวดเป็นบาปเป็นกรรมหมาบ่ย้าน
กำหมาเหนือสิ่งอื่นใดเด้อกำหมากำแมวเนี่ย
เอา
เออว่าให้
เห็นทันตาเด้อเนี่ย
สูเว้าเบิด
เป็นบาปเป็นกรรมโลดเว้าเบ้อล่ะ
อืม
พี่น้อง
ภาษาหมา
แล้วคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
มันก็เห่าซั่นตั่ว
อืม
อือมันเว้าบ่เป็นเนาะมันก็เห่าตั่วสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มันก็ไปส่งฮอด หน้า.